สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับธุรกิจสายการบินนะคะ และก็นักวิเคราะห์ของเราค่ะ คุณสยามติยานนท์ค่ะ รองกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณสยาม
สวัสดีครับคุณกุ๊กครับ
ค่ะวันนี้เปลี่ยนทางด้านบริษัทมาดูทางด้านการบินไทยบ้างนะคะ
ครับ
นกใหญ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นระดับพรีเมียมด้วย การลงทุนและก็การเติบโตปีห้าหกเป็นอย่างไรบ้าง
ปีห้าหกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การเติบโตในปีห้าหกเนี่ยเรามองว่าตัวธุรกิจเองก็ยังเติบโตได้อยู่นะฮะเนื่องจากว่าในปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
Cabin Factor เองก็ยังไม่สูงนะฮะยังยังมีรูมที่จะโตขึ้นประกอบกับในปีที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมอย่างที่เราทราบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งผลมาในช่วงของไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองนะทำให้เขาต้องมีการทำโปรโมชั่นค่อนข้างแรง
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลยไปส่งผลให้ตัวรายได้ต่อคนต่อกิโลเมตรเอ่อต่อคนต่อกิโลเมตรนะครับหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
yield เนี่ย
อืม
มัน drop ลงนะครับมันก็เลยเป็นผลให้ในครึ่งปีแรกเนี่ยไม่ค่อยสวยนักแล้วก็มาฟื้นตัวในครึ่งปีหลัง
ค่ะ แสดงว่าปีนี้จะเห็นการเติบโตค่อนข้างชัดเจน
อือฮึ ใช่ครับอือฮึ
ค่ะ ถ้าดูในเรื่องการขยายพวกเส้นทางการบินหรือว่าฝูงบินใหม่ๆเป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อในเรื่องของการขยายเส้นทางการบินเนี่ยการบินไทยก็มีขยายนะแต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ที่เห็นเนี่ยก็คือจะไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่เส้นทางบินหนึ่งนะฮะ
อืม
ในส่วนของการขยายฝูงบินเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทดแทนเครื่องเก่ามากกว่านะเพราะฉะนั้นน่ะโดยรวมแล้วเนี่ยเมื่อรับเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เพิ่มฝูงบินมากนักนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากเครื่องบินใหม่เนี่ยมันจะมีจำนวนที่นั่งหรือ
อืม อืมค่ะ
capacity เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ประสิทธิภาพเองก็เพิ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการใช้น้ำมันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามองในเรื่องของ Cabin Factor ปีนี้เขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เรามองว่า Cabin Factor เนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนที่เราคาดเอาไว้นะครับก็ปีที่แล้วก็อยู่สักประมาณ
อืมค่ะ
เจ็ดสิบหก นะครับก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ
ถือว่ายังมีการเติบโตดีแล้วเป็นระดับที่น่าโอเคหรือเปล่าคะสำหรับผลประกอบการ
เอ่อก็ยังเป็นการเติบโตยังโอเคอยู่นะฮะอย่างที่บอกก็คือเนื่องจากว่าตัว
ค่ะ
capacity เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับและยังทำ cabin factor ได้โตขึ้นด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการเติบโตเนี่ยมันก็จะสูงนะฮะทั้งมาจากตัว cabin ด้วยแล้วก็ตัว capacity ด้วยเหมือนกัน
อืมค่ะ เพิ่มฝูงบินเพิ่มในเรื่องของเส้นทางการบินบ้างแล้วนะคะสำหรับการบินไทย แล้วประเด็นสำคัญของการบินไทยคือในเรื่องของการดูแลต้นทุนที่ผ่านมาอาจจะเผชิญในเรื่องนี้กดดันเรื่องผลกำไร
ครับ
ตอนนี้เขาค่อนข้างดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยนะฮะต้นทุนหลักก็คงเหมือนสายการบินอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ก็คือน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนใหญ่นะครับรองลงมาของการบินไทยเนี่ยก็คงเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรนะครับต่างๆในเรื่องของบุคลากรเนี่ยก็คงต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับอย่างที่เราทราบก็คือเรียกร้องผล
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยการที่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็มีในเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนพนักงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางในเรื่องของค่าใช้จ่ายของพนักงานเนี่ยก็คงมีทิศทาง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ
และจะกดดันทั้งสองปัจจัยนี้ทั้งด้านในเรื่องของน้ำมันแล้วก็ทางด้านบุคลากรกดดันกำไรด้วยปะคะ
เอ่อในเรื่องของบุคลากรก็คงมีบ้างนะฮะแต่ในเรื่องของน้ำมันเนี่ยคือเนื่องจากเขามีการทำ hedging น้ำมันไว้ด้วยนะครับเอ่อตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
hedging อยู่ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ทั้งปีเลยนะครับซึ่งณตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าการ hedging เนี่ยยังเป็นบวก
อืม
นะครับยังดีอยู่นะครับ
ถ้าน้ำมันขึ้นไปประมาณเท่าไหร่อาจจะมองว่าอาจจะไซเคิลไม่ดีละ
เอ่อราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเอ่อเกินสักหนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
สี่เหรียญก็จะเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม อืมแสดงว่าเขาทำ hedging ในระดับราคาอย่างที่คุณสยามว่าเนาะอาจจะไม่ได้สูงค่ามากนะคะ
ครับ ใช่ฮะอืม
ค่ะ ถ้ามองในเรื่องของความเสี่ยงแล้วยังมีปัจจัยอีกอะไรคะที่กระทบในเรื่องของกำไรปีนี้ที่อาจจะมองว่ามีผลกระทบต่อทางด้านการเติบโตด้วย
เอ่อ ผลกระทบนะฮะเอ่อก็คงหนีไม่พ้นนะฮะก็คือคือคือผลกระทบในแง่ของรายได้เนี่ยเรามองว่าปัจจัยไม่น่าจะมีอะไรนะฮะเพียงแต่ในแง่ของต้นทุนเนี่ยต้องบริหารให้ดีเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ประกอบกับปีนี้เองเนี่ยตัวการบินไทยก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ลดลงด้วย
อืมค่ะ
นะครับตัวหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของค่าเสื่อม เขาเปลี่ยนนโยบายนะฮะจากการตัดค่าเสื่อมเครื่องบินจาก
ค่ะ
สิบห้า ปีไปเป็น ยี่สิบ ปี
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะได้ประโยชน์ในปีแรกของการเริ่มใช้เนี่ยจะทำให้ค่าเสื่อมลดลงไปประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทในปีนี้
อืมสองพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ซึ่ง ใช่ฮะซึ่งถ้าเกิด สองพันแปดร้อย ล้านลดในปีนี้ถ้าเกิดไม่มีคอสอะไรที่ผิดปกติอีก
ค่ะ ค่ะ
สองพันแปดร้อย ล้านก็คือกำไรกลับเข้ามานั่นเองนะฮะ
อืมค่ะถือเป็นข่าวดีให้กับการบินไทยในวันนี้นะคะที่ใครถือหุ้นอยู่แล้วในเรื่องของประเด็นสำคัญการแข่งขันเพราะว่าพูดถึงการบินไทยก็ต้องมีเรื่องไทยสมายแล้วก็ยังมีนกแอร์อีกที่แหมจะว่าไปก็เป็นภาระให้กับการบินไทยด้วยหรือเปล่าคะในการขยายธุรกิจ
อืม ใช่ครับ ครับ ในเรื่องของการขยายธุรกิจนะฮะเรามองว่าทั้งไทยสมายเองกับนกแอร์เองเนี่ยก็เป็นส่วนที่ช่วยเสริมนะฮะ
ค่ะ อืม
ในช่วงแรกเนี่ยอย่างไทยสมายเนี่ยเพิ่งเปิดก็คงปฏิเสธไม่ได้ธุรกิจช่วงแรกก็คงจะเริ่มแต่ก็คงมีขาดทุนอยู่บ้างนะฮะแต่เรามองว่าเนื่องจากว่าตัวไทยสมายเนี่ยจะจับตลาดที่
ค่ะ ค่ะ
รองลงมานะครับแล้วก็ตัวแอร์เอเชียเองเนี่ยก็จับตลาดภายในประเทศ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะต่างประเทศบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ
ค่ะ
เป็นการขยายตลาดเนื่องจากเดิมการบินไทยอยู่แต่พรีเมียมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือไทย
ค่ะ
สมายเนี่ยก็คือเหมือนกับเอามาแข่งกับไทยแอร์เอเชียถ้าพูดง่ายๆเลย
อืม ค่ะจับชนกันว่าเถอะ
นะครับ อืมครับ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ทางด้านนกแอร์ล่ะคะ
นกแอร์เองเนี่ยก็คงยังคงเน้นอย่างของเขานะครับก็คือ
ค่ะ
low cost ภายในประเทศนะครับซึ่ง ตัวการบินไทยเองเนี่ยก็จะมีการโอนเส้นทางบินในประเทศบางเส้นทางเนี่ยมาให้นกแอร์กับไทยสมายเป็นคนบินซึ่งจะคุ้มกว่าที่เขาจะบินเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ บริษัทลูกก็น่าจะนอนใจในเรื่องการทำรายได้น่าจะกลับมาได้ไทยสมายนี่มองว่าจะมีผลกำไรกลับมาให้การบินไทยด้วยไหมคะ
ครับ ไทยสมายปีนี้คิดว่าน่าจะยังขาดทุนอยู่นะฮะแต่ว่าก็คงไม่มากนะเพราะเนื่องจากเครื่องบินเนี่ยสเกลของไทยสมายเนี่ยต้องมีเครื่องบินสักประมาณสิบลำ
ค่ะ อืม
ถึงจะเริ่ม break even ได้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีประมาณ ห้าหก ลำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปีนี้จะทยอยรับคิดว่าปีนี้เนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ยสิบลำได้ถึงแน่เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยเรามองว่าน่าจะไปอยู่ในปีหน้ามากกว่า
อืม ค่ะ นอกจากในเรื่องของบริษัทลูกๆที่อยู่ในของทางด้านการบินไทยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของทางด้านทิศทางการแข่งขัน การบินไทยเองมีการเพิ่มฝูงบิน แล้วก็เส้นทางอย่างที่บอก แล้วแหล่งรายได้แหล่งที่จะใช้เงินในการซื้อตรงนี้มาจากไหน
แหล่งรายได้แหล่งเงินที่จะใช้อะนะฮะส่วนหนึ่งก็คงเป็นสิ่งนี้ก็คือมาจาก
ค่ะ
กระแสเงินสดภายในบริษัทเองก็คือจากผลการดำเนินงานนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากเงินกู้
ค่ะ อืม
นะเพราะเนื่องจากการบินไทยเนี่ยจะรับเครื่องเครื่องบินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ด้วยกระแสเงินสดในบริษัทเองเนี่ยคงไม่เพียงพอก็คงต้องมีการกู้บ้าง
อืม เงินลงทุนปีนี้ที่มองไว้คร่าวๆเขาประมาณเท่าไหร่คะ
นะครับ
และใช้เงินลงทุนอย่างไรบ้าง
ในปีในปีนี้เนี่ยถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
ตัวเงินลงทุนเนี่ยจะอยู่สักประมาณ ห้าหมื่น ล้าน
อืม
อืมบวกลบอยู่แถวนี้
ห้าหมื่นล้านนี้ถ้าเกิดบวกกระแสเงินสดเองควักกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเป็นเงินกู้พอนะคะ
พอครับอืม
ไม่ต้องเพิ่มทุนอะไรอีก
ฮะณตอนนี้ยังไม่ต้องเพิ่มครับอืม
ค่ะ ประเด็นสำคัญของทางด้านการบินไทยยังมีในเรื่องของการเข้าไป ถ้าเกิดคุยเมื่อเทปที่แล้วถ้าจำได้ก็คือมีการคุยในเรื่องของไทยแอร์เอเชีย มีการทำ code sharing ของการบินไทยจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ เอ่อก็ได้ประโยชน์ด้วยนะฮะเพราะเรื่องอย่างอย่างที่บอกก็คือว่าก็เหมือนเป็นการแชร์
ค่ะ อืม
เครื่องเอ่อรายได้กันโดยที่เราไม่จำเป็นต้องบินในเส้นทางนั้นก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยก็เอ่ออาจจะมีผู้บินหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปแข่งเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มที่เราจะต้องเข้าไปเพราะฉะนั้นการทำ
อืมค่ะ ค่ะ
code sharing เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเพิ่ม ผู้โดยสารในลักษณะของการที่ให้ไปขึ้นในสายการบินอื่นในขณะที่เราไม่ต้องบินเอง
ค่ะ มาฟังนี้เดี๋ยวดิฉันเคลิ้มอยากจะลงทุนแล้ว
นะฮะ
แต่อยากจะฟังคำแนะนำการลงทุนในหุ้นการบินไทยหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปมองไว้นะคะ กำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เออเรามองกำไรปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามสิบหก ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเอ่อมีกำไร
ค่ะ
หกพัน สองร้อยสามสิบ ล้านโดยประมาณนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกำไรจากรายการพิเศษค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าดูจากการดำเนินงานจริงๆเนี่ยกำไรอยู่สักประมาณ สองพันสองร้อย ล้าน
อืม อันนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดสองพันสองร้อย ล้านโตขึ้นมาเป็น ห้าพัน เราก็ถือว่าโตค่อนข้างเยอะนะครับ
อันนี้รวมกับค่าเสื่อมที่เราจะยืดเวลาจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ ปีด้วยหรือเปล่าคะ
อืมค่าเสื่อมเนี่ยรวมแล้วบางส่วนนะฮะแต่ว่าเอ่อเราก็จะขอดูความชัดเจนในเรื่องของการปรับอีกทีหนึ่งเพราะเนื่องจากค่าเสื่อมที่จะลดลงไป
ค่ะ ค่ะ
สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปีแล้วเนี่ยเขายังจะมีในเรื่องของการ write back ค่าเสื่อมในอดีตกลับมาอีกประมาณสองพันแปดร้อย
ค่ะ อืม
ล้านเหมือนกัน
โอ้โหค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นตัวเลขทางบัญชีนะฮะ
ค่ะ
คงไม่ได้เป็นเงินกลับเข้ามาแต่ว่าในแง่ของตัว เอ่อ bottom line หรือตัวกำไรเองเนี่ยมันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อย่างนี้สะท้อนราคาไว้พื้นฐานเท่าไหร่คะ
พื้นฐานเนี่ยเรามองการบินไทยไว้ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ
สามสิบสี่ บาทนะคะ
ครับอืมก็แนะนำซื้อครับอืม
ค่ะ แนะนำซื้อ แล้วฟังอีกคำถามหนึ่งกับความมั่นใจของทางด้านดีๆคนใหม่กับทางด้านการบินไทยเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งสดๆร้อนๆปีนี้เอง
ครับ
มองทิศทางการดำเนินธุรกิจเขาอย่างไรบ้าง
ในลักษณะของการ นโยบายนะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นนโยบายที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะฮะเรายังคงเห็น
ค่ะ
การดำเนินธุรกิจเนี่ยยังคง เป็นปกตินะฮะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นว่าตัวท่านดีๆคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็คือจะทำในเรื่องของการตลาดมากขึ้น นะครับเน้นในเรื่องของรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ การลงทุนในบริษัทการบินไทยนะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิประบุค่ะว่าซื้อลงทุนได้ค่ะที่ราคา สามสิบสี่ บาทแต่ให้ติดตามในเรื่องของผลกระทบจากความเสี่ยงค่าเงินและก็รวมทั้งค่าน้ำมันด้วยนะคะว่าจะพุ่งสูงขนาดไหนค่ะ